ครับวันนี้ผมก็จะทำขนมปังนะครับแต่ว่าจะทำกินเองเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเน้นเพื่อสุขภาพหน่อย ปกติแล้วเนี่ยเขาจะใส่พวก wholemeal โฮลวีทเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดหวัง เนื้อขนมปังจะแบบสวยงามขึ้นมาอวบอิ่มเหมือนขนมปังทั่วไปไม่ได้นะครับก็คืออันนี้ทำกินเอง เน้นเพื่อสุขภาพจริงๆ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยววันนี้จะตีขนมปังสักก้อนหนึ่งนะครับก็อันนี้เป็นสูตรที่ผมดัดแปลงขึ้นมาเองนะครับ ผมก็จะใช้ แป้งขนมปังนะครับ สามร้อยห้าสิบกรัมนะครับแล้วก็ ส่วนอันนั้นจะเป็น wholemeal นะครับหรือเป็นแป้งรายแป้งโฮลวีตอะไรก็ได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ก็มีเกลือ ห้ากรัมมียีสต์ สิบห้ากรัมนะครับแล้วก็มีน้ำตาลสิบกรัมน้ำตาลนี่เอาไว้ให้มันเป็น อาหารของยีสต์นะครับจะได้โตเร็วๆ แล้วก็ผมใส่เนยไปสิบกรัมนะครับ มีน้ำนะครับ น้ำควรจะเป็นน้ำเย็นนะครับ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับบวกลบนิดหน่อย แล้วก็ผมใส่วอลนัทเข้าไปด้วยนะครับห้าสิบกรัมแล้วก็ลูกเกดอีกห้าสิบกรัมนะครับ ผมก็จะใส่ทุกอย่างรวมกันไปเลยนะครับ ยกเว้นเนยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ทีหลัง เนยกับ วอลนัทกับลูกเกดนะครับอันนั้นใส่ทีหลัง ส่วนตัวที่เป็นเบสขนมปังนี่ใส่รวมกันไปได้เลย บางครั้งอาจจะใช้ น้ำคนกับยีสต์ก่อนก็ได้นะครับ เอาเข้าเครื่องตีเลยนะครับ ตีเบาๆก่อนนะครับพอให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ ใช้เกียร์ต่ำสุด ถ้ารู้สึกว่ามันแข็งเกินไปนะครับก็เติมน้ำเข้าไปหน่อย ผมจะนวดไปอย่างนี้ประมาณสักสิบนาทีนะครับ ความเร็วต่ำๆนะครับ พอประมาณสิบนาทีแล้วนะครับผมจะเร่งความเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้เพื่อนวดนะครับเมื่อกี้เพื่อผสม แล้วก็นวดต่อไปประมาณสักสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราเช็คแป้งกันดูก่อนนะครับ ถ้าแป้งขาดอย่างนี้นะครับยังใช้ไม่ได้นะครับ ต้องตีต่อ เช็คแป้งดูนะครับ นี่ครับ ถ้าแป้งยืดออกมาอย่างนี้นะครับแสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่เนยนะครับ เนยเนยนี่เราจะใส่ทีหลังนะครับเพราะว่า เนยกับยีสต์เนี่ยจะ ไม่ถูกกันถ้า ยีสต์สัมผัสเนยโดยตรงเนี่ย ทำให้ยีสต์ตายได้นะครับ วอลนัทผมก็จะ บุบๆมันหน่อย นะครับแล้วก็ลูกเกด แล้วก็เดี๋ยวตีพอเข้ากันนะครับ วิธีดูอีกอย่างนึงนะครับสำหรับการตีขนมปังถ้าในกรณีที่แป้งได้แล้วเนี่ย มันจะไม่ไปติดตามขอบหม้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบหม้อก็จะสะอาดเลย โอเคเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ เราจะนวดมืออีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพลูแป้งให้ขึ้นประมาณ สองเท่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวถึงจะมาตัด แบ่งแล้วก็ปั้นอีกทีนึงนะครับ ผมก็จะเอากลับใส่ไปในหม้อนั่นแหละครับ ก็ ปิดฟิล์มไว้นะครับ เดี๋ยวให้ยีสต์ทำงานสัก ชั่วโมงหนึ่ง ปิดให้สนิทนะครับ จะได้ไม่แห้ง ครับ หลังจากที่ เรา ไปพรูฟมันนะครับ ให้ได้ double size แล้วนะครับ เราก็จะเอาออกมา จะแบ่งเป็นสองก้อนนะครับ ผมจะจัดทรงเป็น รีๆหน่อยนะครับ จะได้สุก ให้ เสมอทั้งก้อน หลังจากนั้นนะครับเราจะสเปรย์น้ำหรือเอาผ้าเปียกคลุมนะครับหรือเอ่อ เอาเอาแปรง ชุบน้ำมันหมาดก็ได้นะครับบรัชมาหน่อยนะครับแล้วก็ เอ่อเราสามารถที่จะแต่งหน้าได้ ด้วย แป้ง แต่งหรือไม่แต่งก็ได้นะครับอันนี้ ตามชอบ แล้วก็ เดี๋ยว ผมจะคลุมไว้เพื่อที่จะพรูฟมันก่อนอบนะครับ ให้มันขึ้นอีกหน่อยครับ แล้วเราจะไปพรูฟมันที่ห้องที่ไม่เปิดแอร์นะครับที่มันร้อนอบอ้าวหน่อย ตอนนี้ก็พรูฟได้ที่แล้วนะครับ กลัวมันจะติดกัน ผมจะแบ่งกระดาษ ไว้ห่างกันหน่อยนะ ผมกรีดมันนิดหน่อยนะครับ เพราะเราใช้พู่กัน เดี๋ยวผมจะอบประมาณไฟหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เดี๋ยวลองดู ยี่สิบ นาทีก่อน ได้แล้วนะครับ